ชวนคุยกับนักธุรกิจรุ่นใหม่นะคะ เจ้าของแบรนด์ JOYOUS ค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท สตาร์ริช เอ็นเตอร์ไพรส์ จำกัดนะคะ คุณกวินศุภกฤตกุลค่ะ ตอนนี้อยู่กับเราในรายการแล้วไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกวินค่ะ
สวัสดีครับดรนงนาถครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็ขอเริ่มเลยค่ะ อยากให้คุณกวินช่วยเล่าจุดเริ่มต้นของแบรนด์ JOYOUS และก็บริษัท สตาร์ริช เอ็นเตอร์ไพรส์ จำกัดค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อ๋อบริษัท Starless Enterprise นี่เริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วง ยี่สิบห้า ปีเกือบ ยี่สิบห้า ปีแล้วครับดรก็ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ตอนนั้นก็เริ่มต้นมาด้วยด้วยการขายกลุ่มสินค้านี้แหละครับ ก็คือกลุ่มสินค้าหมวด Beauty Accessory Personal Care แต่ตอนนั้นก็ก่อนก่อนที่จะเข้ามาขายในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ที่ทุกคนได้อาจจะพอรู้จักกันอยู่แล้วในปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเราก็ขายส่งร้านค้าปลีกอะครับเรียกว่าเราค้าส่งไปร้านค้าปลีกให้เขาไปจำหน่ายต่อ
อืม
ซึ่งมันก็มีอยู่หลายตลาดนะครับในในวิธีการขายณตอนนั้น ซึ่งเราก็เริ่มเริ่มจากตรงนั้นมา แล้วก็ค่อยๆพัฒนากลุ่มสินค้านี้จนมาถึงปัจจุบันนะครับ
อืมค่ะ
อืม
ที่บอกว่า JOYOUS ขายสินค้าเกี่ยวกับเรื่องเหมือนกับเป็นเอ่อเบ็ดเตล็ดอะไรเกี่ยวกับความงามเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ
อืม กลุ่มเอ่อเริ่มต้นตอนแรกเนี่ยทั้งสินค้าเนี่ยจะมีพวกหนังยางรัดผมยางรัดผมแหนบกรรไกรตัดเล็บหวีผมจนไปถึงพวกยาทาเล็บของเสริมสวยความงามอะครับ
สินค้า อ๋อค่ะนะคะ
อืม ใช่
ก็เรียกว่าเอ่อขายของที่คนต้องใช้ในชีวิตประจำวันน่ะนะโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะอ่าที่เป็นอะไรที่เราต้องใช้เช่นยางรัดผมนะคะอ่าน้ำยาทาเล็บเนี่ยบางคนก็ชอบนะตอนนี้ก็เลยมีสินค้าอยู่ในในในประเภทนี้เหมือนเดิมใช่ไหมหรือว่ามีการขยาย
ใช่ครับนะ อืม
line product ไปยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
เอ่อเริ่มต้นมาคือเราก็ได้รับโอกาสจริงๆเริ่มต้นมาตอนนั้นก็ประมาณอยู่แปดรายการครับพอเรา
อืม
เริ่มขายไปสักพักหนึ่งเราก็เห็นโอกาสที่จะเข้ามาในร้านเซเว่นตอนนั้นตั้งแต่ประมาณช่วงปีสองพันปีสองพันนิดๆเองครับสองพันกว่าสองพันสามสองพันสี่ครับเออตอนนั้นเซเว่นร้านเซเว่นเองก็มีอยู่ประมาณหลักพันสาขาเองดรครับแต่เราก็เรารู้สึกว่าเออเขามีการพัฒนาเนาะเราก็เริ่มมีความผูกพันกับแบรนด์แบรนด์นี้แล้วเห็นโอกาส
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อยากจะพัฒนาต่อเห็นช่องทางตรงนี้ครับเพราะว่าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเองตอนนั้นก็มีสินค้าอยู่จำกัดแต่ว่าเขาเองก็ต้องการที่จะต้องมีสินค้ามีตัวเลือกให้กับผู้บริโภคมากขึ้น
อืม
เราก็ได้ไปพูดคุยไปนำเสนอแล้วก็ได้รับโอกาสนั้นมาจนทำให้มีการพัฒนากลุ่มสินค้าเนี่ยครับมาอยู่เรื่อยๆเพราะว่าเราเองก็ชอบที่จะพัฒนาสินค้ากลุ่มนี้ทางเซเว่นเองก็ต้องการสินค้ากลุ่มนี้กลุ่มใหม่ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ไปเลยเลยมีการพัฒนามาอยู่เรื่อยๆครับจนตอนนี้มีทั้งหมวด Beauty หมวด beauty personal care ต่างๆใช้ในชีวิตประจำวันจนไปถึงเครื่องครัวทั่วไปแล้วก็ของใช้ทั่วไปด้วยเหมือนกันเครื่องครัวนี่ก็อาจจะเป็นพวกมีดปอกผลไม้ผ้าเช็ดมืออย่างเงี้ยครับแล้วก็ทัพพีตักข้าว
ค่ะ
พวกนี้เราก็มีด้วยเหมือนกัน
ค่ะ เอาเป็นว่าของที่
ครับ
จากเดิมใช้ส่วนตัวของผู้หญิง
อืม
นะคะก็มาสู่การใช้ ในอาชีพแม่บ้าน <laughs> แบบว่าเอามาช่วยครัวนะมีดปอกผลไม้อะไรแบบนี้นะคะอ่า
อ่าอ่าอ่า ครับครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็คือตั้งแต่เริ่มมานี่ก็เรียกว่าเติบโตมาเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะหรือว่ามีช่วงไหนบ้างที่เรียกว่าลำบากหรือว่าเกิดภาวะวิกฤตเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เขาบอกว่าเราเราเองก็ เอ่อชอบที่จะพัฒนา สินค้านี้อยู่เรื่อยตั้งแต่ตั้งแต่ต้นนะครับเมื่อตั้งแต่ต้นย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วก็คือ
อืม ค่ะ
สินค้ากลุ่มนี้เองก็ยังไม่ได้มีความน่าตื่นเต้นอะไรมากมายเพราะมันเป็นสินค้าของใช้นะครับดร
ค่ะ
เออแต่ว่าณตอนนั้นเราเราก็เล็งเห็นโอกาสแล้วว่าเอออย่างน้อยมันอยู่บนบนตัวเราเนาะทุกคนก็อยากที่จะดูดีหรือมันเป็นของใช้ของเล็กๆน้อยๆซึ่งความชอบของทุกคนเนี่ยมันก็แตกต่างกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำณตอนนั้นนะครับย้อนเวลากลับไปก็สิบกว่าเกือบยี่สิบปีแล้วเราก็
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ให้สีสันกับกลุ่มสินค้านี้ ถ้าดรได้มีโอกาสเห็นนะครับก็คือพวกอาจจะเป็นทั้งแหนบ
อืม ค่ะ
กรรไกรตัดเล็บ ทั้งหมดเนี่ยของของของ
ค่ะ
JOYOUS เอ่อที่อยู่ในร้านเซเว่นนะครับก็จะมีอยู่หลายหลากสี
อ่า เคยเคยเคยซื้ออยู่นะซื้อมาใช้อยู่นะจอยอาร์สนะอ่า
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ ค่ะ
ก็จะก็จะมีอยู่ก็จะมีอยู่หลายหลากสีครับดรเพราะฉะนั้นเราเราก็ตั้งใจที่จะเออแล้วแล้วหลังจากนั้นเราก็มีพัฒนาอยู่ตรงนี้เรื่อยๆเพราะว่าเราก็เชื่อว่าทุกๆคนนั้นมีความชอบที่แตกต่างกันไป
นะ อืม ค่ะ
อืมไม่ แล้วเราก็เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามที่จะสร้างสรรค์ให้กับผู้บริโภคอยู่เสมอครับ
ค่ะ เขาเรียกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่หยุดการพัฒนาไม่ได้หยุดการพัฒนาก็คือมีการพัฒนา
ไม่ได้หยุดนิ่ง ใช่
Product มาเรื่อยๆเลยแต่ว่าพอเข้ามาสู่ช่องทางของทาง Convenience Store เซเว่น อีเลฟเว่น นะดูดูเหมือนว่าจะมีคู่คู่คิดด้วยใช่ไหมทางเซเว่นเนี่ยให้คำปรึกษาอะไรต่างๆแล้วทำให้ทำให้บริษัทหรือว่าแบรนด์ JOYOUS เนี่ยได้นำไปสู่การพัฒนาเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
อ๋อ
เซเว่นช่วยยังไง
อันเนี้ย ใช่อันนี้ถูกต้องเลยครับเพราะว่า จากจากที่ก่อนหน้านี้เราก็ขายเข้าตามตลาดปกติจริงๆจุดพลิกใหญ่ตั้งแต่แรกก็คือย้อนกลับไปยี่สิบปีแล้วเพราะว่าร้านเซเว่นเองเขาก็เป็นคนที่อยู่ปลายทางเนาะดรครับเขาก็เข้าใจผู้บริโภคมากที่สุดแหละว่าเขาต้องการอะไรอะไรแบบไหนสวยแบบไหนไม่สวยสินค้านี้เคยขายแล้วขายดีไหมขายไม่ดีควรจะพัฒนาอย่างไรเพราะฉะนั้นอย่างแรกที่ที่เซเว่นมีเลยก็คือเขาเขามีโน้ตฮาวที่ที่สูงมาก
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เออเขาเข้าใจผู้บริโภคสูงมาก
อืม ค่ะ
ในขณะเดียวกันเขาก็พร้อมให้โอกาสเราที่จะพัฒนา ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อมูลความรู้องค์ความรู้ที่เราได้จากทางเซเว่นนะครับเพื่อเพื่อนำมาปรับใช้แล้วก็พัฒนาต่อ
อืม หมายถึงว่า
เราเองเป็น
หมายถึงว่าเซเว่นได้นำนำเหมือนว่าในส่วนของเหมือนเป็น
ใช่ครับ
pain point ของผู้บริโภคหรือว่าเขาเรียกว่า
อืม
consumer journey อะไรต่างๆเนี่ยที่ที่มีอยู่ใช่ไหม database ต่างๆเนี่ยมาช่วย
ใช่ครับ
ทำแบรนด์ JOYOUS แบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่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 ครับใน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 ทุกๆรูปแบบเลยฮะตั้งแต่ว่าสีสันจนไปถึงเอ่อ packaging เพราะว่า packaging เองเราก็ต้องเหมือนว่าในในข้อมูลต่างๆก็คือว่าเราซื่อสัตย์กับลูกค้าบอกความจริงทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตัวสคบต่างๆมันก็มีมาตรฐานหรือ
ค่ะ อืม ค่ะ
standard ของ
อืม
ทุกๆอย่างทุกๆรายการอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางเซเว่นได้ได้เอ่อได้ให้องค์ความรู้กับเราแล้วเรานำไปมามาปรับใช้ต่อ
อืม อืม
นะฮะอืม
หลังหลังจากนั้นนี่
ครับ
ได้มีการเก็บข้อมูลไหมคะว่าหลังจากที่เดิมเนี่ยขาย ในช่องทางที่เรียกว่าเป็น traditional trade เนาะคือตามร้านค้า
ครับ
ในชุมชนในตลาดอะไรแบบนี้แล้วพอมาสู่ช่องทางที่เขาเรียกว่าเป็น modern trade นะก็คือร้าน convenience store อย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยนะคะได้ได้มีการเก็บข้อมูลนะคะว่าโอ้ยอดขายเนี่ยมันเติบโตมีการขยายตัวขึ้นมากยังไงบ้างคะค่ะ
อืม พอมาเข้า convenience store จุดเปลี่ยนเลยก็คือว่าจำนวนมันเริ่มต้นจากคำว่าจำนวนสาขาเขาก็มีมีมากอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วในขณะเดียวกันเขาก็เร่งที่จะขยายเอิ่มสาขาเพื่อที่จะเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นอันอันนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งสิ่งที่สิ่งที่เราได้ครับเพราะฉะนั้นอัตราการเติบโตเดี๋ยวมันก็โตต่อเนื่องครับดร
อือหือ แต่ต่อเนื่องเลยเหรอคะหมายถึงว่าทุกปีไม่มีตกเลยนะตกต่อเนื่องตลอดเลยใช่ไหม
มีการโตต่อ มีโตโตต่อเนื่องครับเพราะว่ามันก็เพราะว่าในทุกๆปีเราก็มีมีเป้าอะครับดร
อ่า
ทั้งเป้าทั้งทั้งของร้าน
อ่า
convenience store เองเป้าของเราเองเราก็พร้อมที่จะพัฒนาเสมอคือก็มีการเรียนผิดเรียนถูกเสมอครับสินค้าบางตัวที่ออกไปแล้วเอ้ยมันไม่ได้มันไม่ใช่อย่างที่คิดนะ
อ๋อ
มันเพราะฉะนั้นเราก็กลับมาคิดทันทีว่าเอาแล้วเราจะทำยังไงกับมันได้
อืม
เราจะเปลี่ยนยังไงกับมันได้คือก็ ไม่ไม่ได้หยุดนิ่งไม่ได้ไม่ได้หยุดนิ่งครับ
อืม
ถ้าเรารู้ว่าควรจะพัฒนาอย่างไรต่อแล้วก็ทำทันที เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นยอดขายมันก็เหมือนว่าเราก็ค่อยๆก็ทดกันไปเรื่อยๆทดกันไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ อืมอืมอืม
อืมเพราะว่าโดยอย่างอย่างอย่างในปัจจุบันเองที่ ผมว่าลูกค้าหรือผู้บริโภคเองก็มีความฉลาดเลือกนะครับข้อมูลเขาเยอะ เขาก็รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีไม่ว่าสินค้าเราจะอยู่ในในราคาเท่าไหร่ก็ตามนะครับบางชิ้นก็สิบกว่าบาท ถ้าเป็นอาหารก็ต้องลองซื้อเนาะอาจารย์ ด็อกเตอร์ครับ
ค่ะค่ะ
ซื้อดูก็ถึงรู้ว่าอร่อยไหมอันนี้ก็เหมือนว่าซื้อดูก็ต้องลองใช้ดู
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ เพราะฉะนั้นเราก็พัฒนาได้รับ feedback เท่าไหร่ทำทันทีครับ
ค่ะ ตอนล่าสุดนี้ค่ะปีที่แล้วเนี่ยเอ่ออัตราการเติบโตของยอดขายเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
โอ้ก็อยู่
ปีที่แล้ว
ในในช่วงในช่วงโควิดเนี่ยครับจะลดลงมาครับดรจริงๆ
อืมแต่ปีที่แล้วโควิดหายโควิดเริ่มซาแล้วนะคะปี
อ่า อ๋อโควิด ถ้าปีที่ปีที่แล้วเนี่ยก็ก็เริ่มกลับขึ้นมาครับกลับขึ้นมาโตแล้วครับก็อยู่ที่ประมาณหลักหลักสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ อืม
ดรครับ
ถือว่าถือว่าถือว่าเยอะไหมคะโตสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ใช่ครับ เอ่อ เยอะผมผมว่าถ้าถ้าเทียบแล้วกับช่วงช่วงโควิดเนี่ยเพราะว่าเราเราก็คาดเดาไม่ได้เลยจริงๆว่าเอ๊ะหลังจากโควิดมาทุกอย่างมันจะกลับมาเป็นยังไง
ค่ะ
แบบนักท่องเที่ยวจะกลับมาไหม
อืม
หรือว่าคนไทยจะมี feedback อย่างไรเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้น ถือว่าพอมีการเติบโตในระดับนี้ครับเราก็พึงพอใจครับดร
พอใจกับการเติบโตเลขก็เรียกว่าโตสอง
ใช่ครับ
digit เลยนะสองสอง เลขสองตัว สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะก็อยู่ที่ว่าฐานเราใหญ่โตแค่ไหน
ครับครับ ครับ ใช่
ฐานเรานี่ประมาณเท่าไหร่อะคะหมายถึงยอดขายเอ่อ
ใช่
total แบบทั้งหมดอะค่ะ
total ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้อยู่ที่หลักสามร้อย หลักสามร้อยล้านครับ
โอ้
ครับ
ยอดขายเป็นหลักสามร้อยล้านเลยทีเดียวนะคะโต สิบเปอร์เซ็นต์ก็เยอะเหมือนกันนะ <laughs> ค่ะ
อ๋อแต่แต่ดรต้องบอกว่าเทียบกับเทียบกับตอนที่โควิดที่มันลดลงไปนะครับดร
อ๋อ
เพราะว่าโควิดลดลงไปแล้วก็นิ่งฮะ
อ๋อ อ๋อ
ในในในช่วงเพราะฉะนั้นถ้าเราเทียบกับปีที่แล้วในปีก่อนเนี่ยมันก็ถือว่าโตขึ้นมาครับ
อืม
อืมใช่ฮะ
อืมค่ะ
เพราะเราเราเทียบกับฐานที่ต่ำลงไป
อ่าก็ ค่ะงั้นก็คือเท่าที่คุยมาเนี่ยก็คือสรุปได้ว่าการที่ทำให้ ยอดขายอ่าเติบโตได้เนี่ยก็คือมาจากปัจจัยที่ว่า ไม่หยุดนิ่งในการพัฒนาตัว Product แล้วก็การตลาด แล้วก็เอ่อทำทันที นะไม่รอว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้อะไรอย่างนี้นะทำทันทีเลยนะคะรวมกับการที่ว่าพอได้คู่คิดอย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยเนื่องจากว่าเขาอยู่ใกล้ผู้บริโภคนะเขาก็จะเห็น pain point ของผู้บริโภคเห็นเรื่องของ consumer journey การเดินทางของผู้บริโภคหมายความว่าพฤติกรรมอะของผู้บริโภคมันก็เลยทำให้สามารถที่จะ เอ่อทำให้ เอส เอ็ม อี อย่าง JOYOUS เนี่ยคือเติบโตได้ มาตลอดนะก็แทบว่า คงจะมียอดขายที่ลดต่ำลงก็คงเป็นช่วงวิกฤตโควิดใช่ไหมคะทุกคนก็คงต่ำกันหมดแหละช่วงนั้นนะ ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะนะคะมีอะไรเติมเต็มไหมสรุปแบบนี้ถูกต้องไหมคะค่ะ
แต่ ถูกครับถูกครับเพราะฉะนั้นเราก็อืมยิ่งพอพอยิ่งมาในในปัจจุบันเองในช่วง ถ้าพูดถึงช่องทางการขายเนี่ยครับทางทางเซเว่นเองในช่วงโดยเฉพาะในช่วงห้าปีที่ผ่านมา
ค่ะ อืม
ก็เริ่มที่จะมาพัฒนาเอ่ม การช่องทางการขายออนไลน์อย่างจริงจังที่เขาเรียกว่าออนไลน์ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะก็ได้ขายออนไลน์ด้วย
อืม อันนี้ก็เป็นอีก ใช่ อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งครับดรที่ที่ที่เข้ามาเติมเต็มนะครับในในในยุคปัจจุบันที่ต่างคนต่างรับข้อมูลดิจิทัลรับข้อมูลทางออนไลน์ตัดสินใจทางออนไลน์แล้วบางทีก็ซื้อขายทางออนไลน์เลยเพราะฉะนั้นทางเซเว่นเองก็ไม่หยุดนิ่งเพราะฉะนั้นในในช่วง ห้าปีที่ผ่านมานี้เราก็เร่งพัฒนาช่องทางการขายนี้ในส่วนของแบรนด์ JOYOUS กับทางเซเว่นด้วยเหมือนกันครับ อืม
ของ JOYOUS เองก็คือมีแพลตฟอร์มของตัวเองด้วยใช่ไหมคะที่ขายผ่านออนไลน์แล้วก็ขายผ่านแพลตฟอร์มของทาง
อืม
เซเว่นด้วยอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
เอ่อ JOYOUS นี่จะพัฒนาสำหรับ Only Ad จำหน่ายเฉพาะที่ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น เลยครับ
อ๋อหมายถึงออนไลน์ผ่านผ่าน
อืม ใช่ใช่ออนไลน์ก็ทางก็ทาง
ออนไลน์ของเซเว่น ยังไม่ได้มีของ
ออนไลน์ของเซเว่นใช่ใช่ครับ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้พัฒนาช่องทางของตัวเองเนาะ
เป็นออนไลน์ของ ใช่ครับใช่ครับ
หมายความว่าหมายความว่าถ้าผู้บริโภคจะซื้อออนไลน์ผ่านทางเขาเรียกว่า social commerce อย่างอย่างเช่นทาง
อืม
Facebook อะไรเงี้ยก็คือของทาง JOYOUS จะไม่มีแต่จะขายผ่านทางออนไลน์ของเซเว่นถูกไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
เป็น
และและเติบโตไหม
แบบทุกอย่างจะเป็นแบบจะอืม
เติบโตดีแค่ไหนคะช่องทางออนไลน์
ครับ จจริงๆมีมีการ มีเติบโตต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงหา
ค่ะ อ๋อ
หาแพ็กเกจต่างๆเนี่ยหาโปรโมชั่นต่างๆที่จะมาตอบโจทย์ให้กับลูกค้าทางออนไลน์ของเซเว่นอยู่เรื่อยๆตลอดครับอืม
ค่ะ อืม อืม
อย่างเช่นพอ
ก็คือ ก็คือพอจะพูดเป็นตัวตัวเลขได้ไหมคะว่าเข้าสู่ออนไลน์แล้วเนี่ยเมื่อเทียบแล้วเนี่ยทำให้ไปดันยอดขายโดยรวมเนี่ยเยอะขึ้นแค่ไหนคะ
นะ ผมว่าบทบาทเนี่ยมีพอสมควรนะครับแต่ว่ายอดยอดชัดเจนเนี่ยอันเนี้ยผมผมผมไม่แน่ใจ
อือหือ ค่ะ
ผมไม่แน่ใจแต่ว่าแต่ว่าเราเราทราบในแง่ว่าแบบโอเคพอมีมีการเล่นโปรโมชั่น แล้ว feedback เนี่ยเป็นอย่างไร
อ่าฮะ
เนี่ยครับเออ feedback ตรงนี้เป็นอย่างไรก็ถ้าที่ผ่านมาเนี่ยก็ feedback ดีครับ
อืมค่ะ
ใช่ครับอืม
งั้นตอนนี้ก็คือ JOYOUS อ่ามีช่องทางการขายผ่านก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ออนไลน์ของเซเว่นใช่ไหมคะแล้วก็ช่องทางไหนอีกคะที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ
ใช่ เอ่อของของ JOYOUS นี่จะพัฒนาให้กับทาง เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้นเลยครับ
โอ้เหรอคะโอ้
ใช่ครับแบรนด์ JOYOUS จะใช่ อันนี้จะเป็นแบบ
อืม
Only Ad เลยครับก็ทั้งหมดจะเป็นรูปแบบเฉพาะพิเศษ
อืม อืม
ทั้งหมดที่ทำให้กับเซเว่นครับ
โอ
อื้
ก็คือเรียกว่า
ม ใช่
เป็นช่องทางที่สามารถซื้อได้ทางเซเว่นอีเลฟเว่นรับ
อืม
JOYOUS เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็คือ traditional trade ตาม ค้าปลีกในชุมชนต่างๆในนี้ไม่มีแล้วนะตอนนี้
เอ่อไม่มีครับ
อ๋อค่ะ
ใช่ครับอาจารย์
โอเคค่ะก็
อืม
เรียกว่าเป็น คู่ค้าสำคัญนะของทาง เซเว่น อีเลฟเว่น เลยค่ะก็เลยอยากจะเรียนถามปีนี้ค่ะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มองยังไงคะเศรษฐกิจธุรกิจจะเติบโตแค่ไหนคะเศรษฐกิจแบบนี้จะนำไปสู่การเติบโตของธุรกิจ JOYOUS ได้แค่ไหนคะปีนี้ค่ะ
ผมว่าปีนี้ทุกอย่าง ตั้งแต่ตั้งแต่ปีที่แล้วละเรายังไม่แน่ไม่นอนเนาะดรครับว่าเอ้ยมันจะออกมาในรูปแบบไหนหลังโควิดกันแน่นะ
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วก็ผมว่าออกมาแล้วทุกอย่างเนี่ยเริ่มกลับสู่โหมดปกติมากขึ้น
อือหือ
เพราะฉะนั้นมันก็เหมือน
ค่ะ
transfer กลับมาในปีนี้ที่ทุกอย่างมันก็เริ่มนิ่งแล้วทุกคนพร้อมที่จะพัฒนาของตัวเอง พร้อมที่จะพัฒนาธุรกิจของตัวเองออกสินค้าใหม่ๆออกแพ็กเกจและดูผลตอบรับ ซึ่งผมว่าภาพตรงนี้ก็บวกนะครับภาพตรงนี้ติดบวกอยู่ในขณะเดียวกันสำสำหรับเราเราก็มีมีการพัฒนาแล้วก็คิดแผนการออก เอส เค ยู ใหม่ๆกับทาง เซเว่น อีเลฟเว่น อยู่ในปีนี้
ค่ะ
มีทั้งรูปแบบสินค้าใหม่จนไปถึง line product สินค้าใหม่
อืม
ซึ่งเชื่อว่าตรงนี้น่าจะมีผลผลตอบรับที่ที่ดีอะครับดรครับ
ค่ะนะคะก็คิดว่าน่าจะโตได้สักสิบเปอร์เซ็นต์ไหมคะปีหกเจ็ดเนี่ยค่ะหรือว่าเกินสิบเปอร์เซ็นต์คะ
อืม อืม
อืม
ตั้งเป้าไว้เกินกว่านั้นครับดร
โอ้โหกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะคะยี่สิบสามสิบเลยหรือเปล่าคะหรือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่แต่ว่า อืม ตอนตรงนี้ดรเพราะว่าจะมีจะมีการพัฒนา line product ใหม่อยู่ซึ่งตอนนี้ถ้าถ้าถ้าได้
เออ
launch ออกไปแล้วภาพคงชัดเจนมากขึ้นนะครับว่า feedback จะเป็นอย่างไรแล้วก็เราก็
ค่ะ
ตั้งเป้าที่จะเอ่อปรับเปลี่ยนตาม feedback ที่จะได้ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ
ค่ะค่ะ
ดร
มีมีมีอะไรบ้างนะคะที่จะ
อืม
launch หรือว่าแนะนำในช่วงต้นปีนี้ค่ะ
อืม จะเป็นกลุ่ม เอ่อสินค้าเนี่ยก็เป็นกลุ่มสินค้าเดิมครับแต่ตั้งใจที่จะพัฒนาเป็น
อืม
line product แบบพรีเมียมมากขึ้น ที่ให้กับลูกค้า
อืม
ได้ได้มีตัวเลือกครับ อืม
อืมค่ะอันนี้อันนี้ก็คือว่าเรียกว่าเหมือนเป็นการขยาย
ใช่ครับ
target group ที่เป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อมากขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ทั้งหมดแล้วทั้งหมดทั้งมวลก็คือสมราคานะครับดร
อ๋อ
เออใช่ครับคือในในราคานี้พรีเมียมมากขึ้นแต่ในราคานี้คือบางบางทีแล้วเนี่ยกลุ่มกลุ่มคนเดียวกันเขาก็เขาก็ใช้สินค้าเราอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
เขาก็เข้าเข้าใจในในกลุ่มสินค้าเราทีนี้เขาก็บางทีแล้วอาจจะต้องการที่จะซื้อสินค้าในในในรูปแบบอื่น
ค่ะ อืม
ตามแบรนด์เราไปอย่างเงี้ยครับ เนี่ยฮะ
อืมค่ะ
อืม
ก็อาจจะบอกว่าพอมีตังค์มีเงินในกระเป๋ามากขึ้นก็อาจจะซื้อของที่มีคุณภาพมากขึ้นแต่ว่า
มากขึ้น
คือมัน reasonable price ผมว่าเป็นราคาสมเหตุสมผลใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
อ่าอ่าค่ะ
ใช่ครับสมเหตุสมผลใช้ได้นานครับ
อันนี้ ใช้ได้นานขึ้นนะอยากให้อ่าคุณกวินช่วยสรุปตอนท้ายเหลือเวลาสองนาทีสองนาทีนะคะอ่าโดยสรุปแล้วเนี่ย JOYOUS จะสร้างยอดขายโตต่อเนื่องแล้วก็ก็ก้าวผ่านมา เรียกว่าทุกๆความเปลี่ยนแปลงก็ว่าได้นะเพราะว่าตอนนี้ก็อายุน่าจะเท่าไหร่ยี่เกินยี่สิบห้าปีแล้วเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
อืมสรุปตอนท้ายค่ะ
คือสิ่งพอผ่านมาตลอด ยี่สิบห้า ปีครับ เอ่อสินค้า ต้องบอกว่าเราหนีการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับดร
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะมีตลอด ซึ่งถามว่าเร็วช้าผมว่า ผมว่าทุกครั้งเนี่ยมันเร็วเหมือนเหมือนกัน แต่ด้วยความที่ปัจจุบันนี้พอมันมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องโดยเฉพาะในยุคดิจิทัล การรับรู้หรือการเปลี่ยนแปลงการ action เนี่ยสเกลของมันเนี่ยมันมันใหญ่มาก มันมันกว้างมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราเราหนีไม่ได้ แต่ว่าเราก็มีเราก็มีสิทธิ์ที่จะเออเราก็เรียนรู้พร้อมที่จะเรียนรู้อยู่เสมอ รู้จักลูกค้า รู้จักเทรนด์ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอ แล้วก็เอาเอาสิ่งที่เราได้รับรู้ได้เรียนรู้มาเนี่ยมา มาปรับใช้เป็นความคิดสร้างสรรค์ก็คือความ create creative creative creativity นำความรู้สิ่งที่เรามาประยุกต์ใช้กับสินค้าของเรา
ค่ะ
แล้วสุดท้ายแล้วก็คือเอามามาพัฒนา มา change มาลงมือทำจริงๆว่าอัปเดตรูปแบบสินค้าคุณภาพของสินค้าให้ได้ตามต้องการของ
อืม
ของข้อมูลทั้งหมดที่เราได้รับมาครับคือ action จริงๆให้มันเกิดผลขึ้นมาจริงๆเป็นเป็นสินค้าที่ลูกค้าจะได้รับครับ อืม
อืมค่ะก็เรียกว่าขอให้ปีนี้มีอัตราการเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยนะคะในปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะและเดี๋ยวได้มีโอกาสพูดคุยกันใหม่นะคะในโอกาสต่อๆไปในโอกาสที่อาจจะมีการขยาย Product Line หรือว่ามีโอกาสที่จะพูดคุยกันในช่วงการขยายธุรกิจวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณดรนงนัทครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ